รีวิวฉบับเต็มจัดแน่นแน่นอนครับสำหรับ Isuzu D-Max Minor Change เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ คัดในส่วนของตัวที่ขายดีเอามาให้พี่ๆได้ดูกันเลย สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับอย่างที่เกริ่นกันไปเมื่อตอนช่วงต้นนะครับวันนี้ผมมารีวิวฉบับเต็มแล้วสำหรับ Isuzu D-Max เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นตัว Minor Change ของ D-Max เรามีปรับเปลี่ยนแค่ไหนคลิปนี้ผมจะแนะนำสำหรับตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับไม่เปรียบเทียบกับตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรเป็นแบบไหนรายละเอียดแบบไหนบ้างด้านหน้านะครับ เจ้าตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ ของเราปรับเปลี่ยนในส่วนของช่วงหน้าทั้งหมดเลยนะตอนนี้แทบจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยพวกฝากระโปรงกระจังหน้าอะไรพวกนี้เราปรับเปลี่ยนหมด เด่นๆเลยอย่างแรกครับไฟหน้าปรับเปลี่ยนมาจากเดิมแต่ก่อนนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ที่จะมีเป็นไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนแล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างตอนนี้ไฟเลี้ยวมารวมอยู่ในโคมของตัวไฟหน้าแล้วครับไฟหน้าก็ยังเป็นตัว ไบ แอล อี ดี อยู่ก็คือมีโคมลูกแก้วเป็นไฟ แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงเส้นขอบบนตรงนี้แล้ว สวยๆกันไปเลยนะครับและในส่วนของช่องด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกก็จะเหลือดวงเดียวโตๆแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เหมือนกันว่าลู่ลมมากขึ้นนะครับเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์จะดีมากขึ้นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยถ้าเป็นตัวเก่านะครับอ่าจะไม่เรียกว่าตัวเก่าเรียกว่าตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ดีกว่า ตัวฝากระโปรงด้านหน้าจะลายใกล้เคียงแบบนี้แหละแต่ตัวนี้จะเป็นลายตรงมากกว่านะครับในส่วนของตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ฝากระโปรง จากตัว สองพันยี่สิบสาม เขาจะลงมาถึงขอบนี้เลยนะเวลาเราเปิดฝากระโปรงนะเปิดฝากระโปรงจะเปิดขอบนี้เลยในส่วนของตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ จะมาเปิดตรงขอบด้านบนแล้วฝากระโปรงตรงนี้จะตัดตรงเลย ก็คือสำหรับลูกค้าถ้าจะแปลงหน้าคือก็ต้อง แทบจะทั้งเซตเลยนะครับ ในตัวกระจังหน้านะครับจากอันเดิมนะที่เป็นเขี้ยวๆที่จะเป็นเขี้ยวแบบชัดเจนหน่อยตัวนี้ก็จะปรับให้ดูเพรียวขึ้นดูลู่ลมมากขึ้นนะครับก็ยังเป็นแบบสองชั้นเหมือนเดิมนะพร้อมกับโลโก้อีซูซุ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ ตัวคันนี้ที่ผมรีวิวเป็นตัวเกรดกลางนะเป็นตัว Isuzu D-Max สี่ประตู Hi-Lander นะครับก็คือเป็นสี่ประตูตัวยกสูงในเกรด Z เกียร์ธรรมดานะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน นะสำหรับสีเมทัลลิก ถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน นะครับ ในตัวนี้ในตัวของเขาเรียกว่า ชิ้นกระจังหน้าที่ตัวรับอากาศเข้าเพื่อลดอากาศในส่วนของตัวหม้อน้ำแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์กันเป็นช่องใหญ่แบบนี้เลย ออกแบบมามีช่องเป็นครีบนะครับตรงนี้มันจะเขาเรียกว่ามันจะมีเป็นตัวส่วนที่เป็นมีความไม่สมมาตรอยู่นะเขาเรียกว่าจะเป็นแบบว่าออกแบบมาให้ดูเพรียวๆมีดูลวดมีลายมีลวดมีลายหน่อยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นตัวพลาสติกสีดำนะแต่ว่าก็มีลายเป็นเหมือนรังผึ้งตรงนี้อยู่เหมือนกันนะเป็นลายที่ล้อกันไปกับตัวกระจังหน้าชิ้นใหญ่ตรงนี้ ถ้าเรามองจากด้านข้างนี้หน้าตัดเลยนะครับ หน้าตัดตรงเลย อีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้อีกหนึ่งจุดเลยตรงนี้เป็นช่องรับลมเลยนะตรงนี้เป็นเจาะช่องรับลมเพื่อไปออกด้านข้างตรงนี้เลยนะตรงนี้เป็นช่องจริงนะ ที่ตรงด้านข้างของตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ ช่วยรับลมรีดออกไปด้านข้างเลยส่วนหนึ่งอาจจะไปช่วยในส่วนของตัวระบายความร้อนของตัวจานดิสด้านหน้าด้วยนะครับก็เป็นช่องเข้าไปเลย ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยส่วนตัวผมมองว่าหน้าหล่อมากนะครับตัวนี้ในเกรดกลางที่เลือกมารีวิวให้ดูวันนี้เลย ในส่วนของชุดด้านหน้าจะประมาณนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่จะรวมอยู่ในตัวนี้เลยนะไฟเลี้ยวไฟหรี่ตัว daylight จะอยู่ตรงนี้ ล้ออัลลอยใหม่นะครับขนาดสิบแปดนิ้วลายใหม่นะถ้าเป็นเกรดตัว Z ก็จะเป็น สีบอลบอลแบบนี้ เกรดตัว Z แต่ถ้าเป็น แซด พี หรือว่าเป็นตัว M นะครับก็จะเป็นปัดเงาและ มาด้วยยางไซส์เดิมนะครับ Bridgestone Dueler สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับก็คือไซส์สิบแปดนิ้วนั่นเอง ดิสเบรกเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิม ระบบการสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นปีกนกสองชั้นนะครับ ด้านหลังยังเป็นแหนบตัวนี้เป็นเกรดกลางนะครับถือว่าครบครบออปชั่นตัวนี้เป็นรุ่นขายดีของ Isuzu มาตลอดเลยครับในในตัวเกรด Z สำหรับคนเน้นใช้งานที่มันออปชั่นครบๆหน่อยกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับมี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง เสาอากาศจะเป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานอยู่ก็คืออยู่กึ่งกลาง ด้านบนตรงนี้ การปัดน้ำฝน เป็นแบบที่ฉีดอยู่ที่ตัวก้านปัดเลยนะครับถ้าเราฉีดน้ำกระจกขึ้นน้ำจะออกตรงนี้เลยในในตัวเกรด Z ของเรา ต่อด้านข้างนะครับมือเปิดประตูยังเป็นมือเปิดประตูแบบโครเมียมนะทั้งสี่ประตูเลยมีรูไขกุญแจสำหรับกุญแจตัวเกรด Z นะครับก็จะเป็นกุญแจแบบนี้มาพร้อมระบบการขโมยมี Immo นะครับสังเกตได้ที่ตรงกระจก Security System ตัวนี้มีเป็นระบบ Immo ด้วย มือเปิดประตูเป็นโครเมียมทั้งสี่ด้าน ตัวบันไดด้านข้างนะครับแข็งแรงนะครับขึ้นไปยืนสบายๆตัวนี้รับน้ำหนักได้สบายๆเลย มีบันไดมาให้แล้วทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จุดที่ปรับเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของโคมไฟท้ายตรงนี้เลย ตัวนี้ออกแบบมาเขาเรียกว่าเป็นสามชั้น ตัวไฟเบรกเนี่ยยังเป็น แอล อี ดี นะครับแต่ว่าตัวไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่แต่ว่าเขาก็ทำมาเป็นทึบๆไม่เห็นตัวด้านในเป็นหลอดไส้ก็ดูมีมิติขึ้นนะครับก็ทำเป็นสามชั้นเลยไฟถอยก็อยู่ตรงกลาง ด้านล่างก็เป็นทับทิมนะครับ เวลาเบรกแล้วดูสวย อย่างที่บอกตัวนี้เป็นเกรด Z นะครับเกรด Z ก็จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้เลยถ้าเป็น แซด พี ก็จะเป็น แซด พี ถ้าเป็นตัว M ก็จะเป็น M แล้วก็จะมีเป็น เหมือนเป็นมงกุฎด้านบนนะครับสีทองทองอยู่ด้านบนในเกรด M ก็คือตัวท็อปสุดของเราเดี๋ยว จะไว้รีวิวคันต่อไปจะเป็นเกรดตัวท็อปสุดเลยเพราะว่ารายละเอียดมาแน่นๆมากนะครับ ตัวกล้องถอยยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งเดิมเลยแต่ว่าไม่มีตัวล็อกฝาท้ายนะ ก็ต้องติดตั้งเสริมเพิ่มกันหน่อยตัวฝาท้ายเปลี่ยนใหม่แน่นอนเลยฝาท้ายตรงนี้ถ้าลูกค้าสังเกตก็จะมีขนาดที่กว้างมากขึ้น ตรงนี้ก็ บอกไว้ว่าเป็นตัวช่วยเรื่องหลักอากาศกลศาสตร์เหมือนกันนะครับทำให้ลู่ลม สวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วแต่คนชอบนะ ตัวไฟท้าย ถ้าตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นคอดๆหน่อยตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นแค่เหมือนสองชั้นชั้นบนกับชั้นล่างตรง ตรงช่วงเอวนี่จะคอดๆหน่อยนะถ้าตัวนี้ก็มาเป็นสามชั้นเต็มๆแบบนี้เลย ตัวบันไดขึ้นลงยังเหมือนเดิมนะครับ มีเว้าตรงช่องตรงนี้ให้เราก้าวขาขึ้นลงได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นนะ ตัวฝาท้ายสามารถเปิดได้สบายๆมือเดียวเปิดปิดได้ง่ายๆ แต่ก็เดี๋ยวนี้มีพวกประดับยนต์ที่เป็นพวก ตัว soft เวลาเปิดปิดให้เป็น soft ๆก็มีแล้วนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะไปตกแต่งเพิ่มเติมกัน ล้อด้านหลังก็เป็นล้ออลอยสิบแปดนิ้วเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกแล้วก็ในส่วนของตัว มียางอะไหล่อยู่ด้านใต้ตัวรถนะครับเป็นล้อกระทะขนาดสิบแปดนิ้วนะล้อยางอะไหล่ก็อยู่ที่ด้านล่างมีช่อง ถอด อยู่ตรงนี้ ก็ ในตัวรถก็จะมีเป็นชุดอุปกรณ์ในสำหรับการถอดตัว ยางอะไหล่อยู่แล้วนะครับ ชึบ อ่า ด้านใต้ สีกันชนท้ายก็จะเป็นตามตัวรถหมดเลยนะครับยกเว้นในส่วนของตัว ที่ต้องมีการเขาเรียกว่าต้องมีการใช้งานแหละที่มีเท้าขึ้นไปเหยียบเลยพวกนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำๆอย่างนี้ ไว้ทนทาน ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงหัวเก๋งตรงช่วงกึ่งกลางนะกระจกด้านหลังก็มีเป็นไล่ฝ้าเป็นขดลวดครับแอบเปิดไฟเลี้ยวก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งภายนอกประมาณนี้ในจุดปรับเปลี่ยนก็จะเป็นช่วงหน้ากับช่วงหลังเลยเด่นๆ ภายในมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเขาเรียกว่าเป็น กิมมิคเล็กๆแล้วกันตรงนี้ภายในเขาออกแบบด้วย <coughs> แนวคิด ทางอีซูบอกว่าเป็นมิอุระดีไซน์นะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตบางจุดบางมุมเนี่ยจะมีในส่วนของการตกแต่งที่มันให้ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆขึ้นมาอย่างเช่นในตัว คิว interface ของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ คล้ายๆเดิมก็จริงแต่ว่ามีปรับเปลี่ยนอยู่ถ้าตรงมุมมุมปลายๆเราจะเห็นว่า มีเป็นลูกเล่นเสริมขึ้นมานะครับที่เป็นลายๆ เสริมความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ <coughs> ตรงนี้ ในส่วนของแผงประตูก็มีนะ เหมือนเป็นสามมิติลูกบาศก์สามมิติหน่อยนะครับออกแนวจะเป็นทรงตัวเพชรสักนิดนึง แผงประตูด้านข้างก็บุนุ่มนะครับในตัวเกรด Z เป็นหนังสังเคราะห์สีดำด้ายเทา แผงสวิตช์ควบคุมกระจกข้างเนี่ยก็จะเป็นตัว piano black ดำเงาสวยๆนะครับ นี่มีที่ วางขวดน้ำขนาดใหญ่วางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้เลยนะสบายๆ พร้อมกับลำโพงในส่วนของตัว Z ก็มีทั้งหมด แปด จุดเหมือนกันก็จะมีทั้ง สี่ ประตูมี tweeter คู่หน้าแล้วก็จะมีด้านบนในตัวของเบาะที่นั่งนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับตัวนี้มีการออกแบบ ริ้วลายใหม่ๆด้วยนะครับตัวนี้มี เจาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูระบายอากาศด้วย นี่ นั่งแล้วเย็นไวไม่อมความร้อนนะ สีดำด้ายเทาสวยๆ ดู เท่ๆแน่นๆแล้ว พวกเพดานหรือว่าคอนโซลมือจับพวกนี้ สำหรับตัวเกรด Z เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ นี่เป็นสีดำหมดเลยนะครับพวกเพดานพวกอะไรพวกนี้เป็นสีดำหมดเลยนะ ตัวนี้ผมอยากให้อยู่ใน มิว เอ็กซ์ มากเลยเพดานดำอย่างเงี้ยมันดู สวยมากๆนะอย่างที่บอกตรงนี้มี ตัว ลำโพงเป็น Live Surround อยู่ด้านบนอีกสองตัว เพิ่มมิติเสียงนะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้ายัง เหมือนเดิมนะมี เก๊ะเก็บของตรงกลางตรงนี้ แล้วก็มีช่อง เก๊ะเก็บพวกอุปกรณ์พวกอะไรอยู่อีกสองช่องฝั่งคนนั่งข้างนะตรงนี้ก็กว้างๆสบายๆเลย เป็นปุ่มกดเปิดปิดโหมดช่องแอร์แอร์ตัวเกรด Z ก็จะเป็นแอร์แบบว่ามือบิดหมุนธรรมดานะ ใช้งานง่ายๆสบายๆกระจกมองหลังนะครับก็ยังเป็นปรับตัดแสงด้วยมือ เครื่องยนต์มี หนึ่งจุดเก้า กับตัว สามจุดศูนย์ นะครับก็แล้วแต่เกรดแบ่งเกรดกันไปนะครับ ยังเป็น หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าอยู่เหมือนเดิมนะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสังเคราะห์มีในส่วนของตัวจับกระชับมือ เป็นด้ายเย็บจริงขนาดไม่ใหญ่มากนะจับกระชับมือมากเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่ง เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของตัวไฮไลท์ของตัวรถและ จุดที่ผมชอบแบบว่าสุดๆเลยนะ คันเกียร์คอนโซลตรงกลางก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะทรงรูปแบบคล้ายๆเดิมเป็นตัว Piano Black อันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาหก speed ตัว เบรกมือยังเป็นเบรกมือแบบสลิงดึง ขึ้นมาตามมาตรฐานนะครับ ตัวเบรกมือไฟฟ้ายังไม่มามีช่อง เสียบตัวจุดบุหรี่เพื่อต่อเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี หรือ Type C ก็ได้นะครับ นี่เลยตัวไฮไลท์ของเรานะครับในส่วนของตัวตัว Infotainment แปด นิ้วนะครับหน้าจอใหญ่ ที่เขาเรียกว่า Infotainment เพราะว่า มันมีการดึงข้อมูล sync ข้อมูลจากตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่ตัวนี้ด้วย ข้อมูลตัวรถหรืออะไรพวกนี้เราสามารถดูจากตรงนี้ก็ได้ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นไหมกรอบด้านข้างตรงนี้จะมีองศาตัวรถบอกด้วยนะถ้าสมมติเราขึ้นเนินหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบอกซ้ายมีบอกขวาด้วยเดี๋ยวผมกดให้เข้าไปดู ปึ๊บ มีบอกล้อด้วยตอนนี้ล้อ เดี๋ยวผมจะหมุนพวงมาลัย ล้อก็จะหมุนตามด้วยเห็นไหมครับ นี่บอกละเอียด มีสามารถตั้งค่าพวกระบบไฟฟ้าอะไรของตัวรถเนี่ยสามารถตั้งค่าง่ายๆจากตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมากดตั้งค่าที่หน้าจอเหมือนเก่าแล้วนะเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้เลย สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่เห็นไหมรูปแบบการล็อกอัตโนมัติสามารถกดดูได้สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วล็อกหรือว่าเป็นยี่สิบกิโลเมตรขึ้นไปต่อชั่วโมงแล้วล็อกประตูก็ได้ และปุ่มตรงนี้เป็นทัชสกรีนหมดด้วย เป็นตัว สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปุ่มกดอาจจะกดยากหน่อย สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือในส่วนของตัวปรับ volume นี่แหละเพราะว่ามันไวถ้ามันกดทีละทีพวกนี้บางทีกดไม่ติดด้วยอะไรด้วย หมุน ปรับ volume ตรงนี้มาสะดวกและมันง่ายเข้าใจง่ายๆด้วยครับ หน้าจอขนาดใหญ่และสวยงาม เข้าเกียร์ถอยให้ดู เข้าเกียร์ถอยมีเส้นไกด์บอกทาง หมุนตาม ทิศทางพวงมาลัยด้วยนะ นี่ ชัดแจ๋วเลยกล้องถอย ตัวใหม่ปรับมา สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นพวกสายชาร์จสายต่อ พวกนี้จะเป็น Type C หมดแล้วนะครับ ยู เอส บี หมดยุคไปแล้วตอนนี้ ถ้าใครใช้ ยู เอส บี ก็ต้องซื้อหัวต่อมา อีกรอบหนึ่งนะครับ หน้าจอหลักๆอีก เอ็ม ไอ ดี หน้าจอขนาดใหญ่ ปรับเป็น กึ่งดิจิตอลแล้วนะ ตัวรอบเครื่องเนี่ยยังเป็นไมล์เข็มอยู่เห็นไหมครับเนี่ยถ้าผมเหยียบขึ้นยังเป็นไมล์เข็มแต่ว่า ไมล์วัดความเร็วเนี่ยเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะมีความเร็วบอกตรงกลางใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็เป็นเข็มเป็นไมล์ดิจิตอล ตัวนี้ถือว่าว้าวมาก ฝั่งด้านข้างก็คือเห็นกันชัดๆไปเลย ทั้งน้ำมัน น้ำมันจะอยู่ในช่วงล่างนะครับฝั่งด้านบนก็จะเป็นความร้อน ยังปรับเขาเรียกว่าปรับฟังก์ชันปรับโหมดอยู่ที่ตัวพวงมาลัยเหมือนเดิม เลื่อนทริปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามีคำแนะนำบอกด้วยนะ กดเข้าไปดูปุ๊บอ่าระดับระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำให้เราไปเติมน้ำมันมีคำแนะนำแจ้งบอกด้วยเป็นภาษาไทยใช้งานง่ายๆ แต่ละโหมดแต่ละหน้าตา ตัวถ้าเราฟังเพลงจากตัวเครื่องเล่นก็จะมีเป็นชื่อเพลงขึ้นบอกที่หน้าจอตรงนี้ด้วย แล้วก็มีตัวนี้ครับ อิงจากอันเดิมเลยที่ผมบอกมีองศาบอกตัวรถตอนนี้ตัวรถหน้าทิ่มหรือหน้าเงยเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรยังไงหรือเปล่า พวงมาลัยหมุนไปก็ปรับหมุนตามด้วย แจ๋วตรงนี้ อันนี้ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์เลยที่ผมชอบมากๆคือตัว หน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัววิทยุ เป็นเขาเรียกว่า อันเดิมเนี่ยจะเป็น Apple CarPlay ไร้สายอย่างเดียวเนาะถ้าต่อบลูทูธกัน ตอนนี้ตัว Android Android Auto ไร้สายเหมือนกันแล้วนะไม่ต้องเสียบสายแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อให้ดูของผมมือถือผมเป็น Android นะ เชื่อมต่อง่ายๆเลยไม่ต้องเสียบสายแล้ว เปิดค้นหากันก่อนกดเชื่อมต่อเราสามารถกดจากตรงนี้เลยก็ได้ง่ายๆ ถ้าสมมติเริ่มแรกเลยก็จะเป็นการตั้งค่าไปเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อน ให้ ให้เขาค้นหากันหน่อยอ่านี่ เอส ยี่สิบสอง Ultra ของนพพลนพพลครับผมนี่เอง กดได้เลยรอจับคู่ นี่ก็จะเด้งเตือนมาที่มือถือด้วย กดจับคู่กดตกลงจับคู่สำเร็จรอแป๊บหนึ่ง รวดเร็วว่องไว ก็จะขึ้นขอใช้ Android Auto เลย กดตกลงปุ๊บ รออีกอึดใจเดียว ถ้าเชื่อมต่อจับคู่กันแล้วก็จะจำกันไว้ตลอดนะครับ ตัวรถเรากับตัวมือถือ นี่เลยครับ ง่ายๆ สามารถใช้แมปใช้อะไรในนี้ได้เลย แอปบางแอปที่อนุญาตเราสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ก็ได้นะ กดเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติจะค้นหาเพลงอะไรพวกนี้ก็ดูจากตรงนี้ก็ได้นะ แต่ปกติผมไม่ได้ฟังเพลงจาก YouTube Music เราก็สามารถไปดูแอปอื่นๆก็ได้ ถ้าสมมติว่าจะฟังเพลง แล้วแต่ลูกค้าเลย ตัวนี้ถือว่าชอบมาก ถ้าเป็นตัวเกรดท็อปก็จะเป็นหน้าจอใหญ่กว่านี้เป็น เก้า นิ้ว Android Auto ก็กดเข้าไปได้ง่ายๆ โทรเข้าโทรออกอะไรก็ตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูแมปดูอะไรจากตรงนี้ก็ได้ สิ่งข้อมูลจากมือถือมือถือเราก็ใช้อย่างอื่นได้ไม่ต้องเสียบสายแล้ว ตัวนี้แหละ จุดเด่นจุดหลัก นั่งก็สบายนะครับ เบาะปรับมารู้สึกว่าจะนั่งนิ่มขึ้นนะครับ สำหรับตัวผมเนี่ยก็สูง ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งสบายๆแน่นอน บอกได้คำเดียวนะครับว่าเหลือๆขณะเมื่อกี้ผมนั่งด้านหน้าเมื่อกี้ที่แนะนำในส่วนของตัวจอตัวเรือนไมล์อะไรพวกนี้ผมปรับเอนมาแล้วก็ปรับถอยหลังมาค่อนข้างเยอะ ยังเหลือเลยนะครับ ที่นั่งแล้วยัง เบาะด้านหลังเนี่ยตรงพนักพิงก็ยังปรับเอนไปหน่อยด้วย ก็ถือว่า นั่งสบายในระดับ ระดับมากๆเลยแหละสำหรับรถกระบะสี่ประตูนะ เรียกง่ายๆ ด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนสองด้วย มีช่องชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวเกรด Z ขึ้นไปนะก็จะมีให้ นั่งสบายๆ มีตัว ที่แขวนพวกถุงแขวนของอะไรพวกนี้ มีบอกอยู่นะรับน้ำหนักได้ สี่กิโล ก็ถ้าชอบแบบนี้ภายในสีดำๆหลังคาดำอะไรแบบนี้ จัดไปเลยนะครับ รุ่นนี้คุ้มแน่นอน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ชอบอิดให้กำลังใจอิดฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอิดด้วยนะครับ หรือว่าสนใจโปรโมชั่นดีๆสำหรับ Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu X นะทักหาอิดได้เลยอิดและทีมงานพร้อมดูแลนะครับ เบอร์ผม ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว คลิป Isuzu D-Max เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้เป็นตัว Hi-Lander สี่ ประตูเกรด Z เกียร์ธรรมดานะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทสำหรับสีเมทัลลิกนะครับ สีขาวมุกบวก เจ็ดพัน บาท ชอบแบบไหนใช้แบบนี้ทักหาอิดได้เลย พร้อมดูแลครับผม สวัสดีครับ
Make you so heavy, make you heavy, make you so heavy, make you heavy, make you so heavy, make you. Neck drop, neck drop, neck drop, neck drop.